เครื่องตัดออกเด้อเล็บลูกน่ะเด้อมันยาวได้
เล็บยาว
มันสิขูดหน้า
เลยจะได้ก็บ่มี
ผัวหัน
ขูดตาจกหูจกหางมันเด้
ตัดตัดบ่เป็นผัว
มีอยู่บ่แนวตัดน่ะ
มาเห็นหุกมันว่า
แนวตัด
บ่ผัวว่าบ่เห็นหุ่ง
โดย
อืม
ผัวหันมาเห็นหุ่ง
เริ่มบ่เห็นหุ่งแล้วว่าเดี๋ยวได้ทั่วนะ
ย่านตัดมือลูกเนาะ
เมียหัน เมียหันเห็น
ยังน้อย
เออเมียน่ะเห็น
ให้เมียตัดก็ได้
โดย
อ๋อแบบเด็กน้อยเราบ่กล้าตัดเด้ยันมือ
แล้วไปตัดนิ้วมือลูกพอแห้งนะ
เสียงตาสั้น
อ่อน
เสียงตาชัน
ฮะ
เสียงตาสั้น
เจ้าบ่
อื
โดย
โอ
ม
ผัวหัน
้
มันว่าบ่เห็นหุ่งคอยเฮ้ย
เบิ่งตัวหนังสือนี่บ่เห็นหุ่งเลย
สิเฮ็ดได้ไร
บ่
เว้าลาว
ให้เจ้าตัด
เออเว้าลาวแต่อย่าว่ามัน
อ๋อเบิ่งตรงชื่อนี่เบิ่งบ่ได้เนาะ
เว้าเพิ่นเว้า
เออเพิ่นว่าบ่เห็นหุ่ง
เออว่า ให้เว้าไอ้
เด้ไผวีไผ
บ่เห็น
เกิ่งเว้าว่าซี่
เฮ็ดอยู่ เด้ไผ โอ้ยบ่มีฮอดไผก็วี
จะน้อยแล้วสิปล่อยให้เว้าบ่สิดอกจะเว้านี่นะ
เป่าเอาไปซั่นอันนี้โอ้เอาไผเข้าตาเราบัดนี้
เอ้า
โอ้สร้างเฮ็ดแท้
บ่คือว่า
เออเวทีก่อไฟเพิ่นเนาะ
เนาะวิธีก็ไพ่รุ่นเป้าได้เฮ้ย
คือเฮานี่ลูกคือยันมิ่งไปเลยนะแบบนี้นะ
อืม
เป่าแบบนั้น
แม่น
บิน
เลยติ
คือบ่เอาผ้าหม้อหาวีไอ้เกิด มันพื้นเปียก
อ่าตัวสิได้กินอยู่บ่มื้อนี้
เอา กระไพขีดเกาะจุดใหม่เป็นหยัง
สิได้กินอยู่บ่นี่
บ่ได้บ่
ข่อยนี่มืดหูหลายตาเลยนะ
สิได้กินอยู่บ่อันนี้
อ่า
เพราะว่าเตาเปียกนะพี่น้องเอ้ยมัน
เอาออกไกลๆได้น้ำเรานะ
เปียกเปียกเปียก
มีแต่แนวโฮมเบิดนะ
เดี๋ยวมัน ขี้ฝุ่นขี้เหลือง
ขี้พุ่นตกลงเอาผ้าหม้อตัว
เออ
อืม
นี้วีน่ะ
เอาพาหมอตอนนั้นวีนะพาหมอใหม่เออ
ทั้งรับทั้งปั่นคนนอน
หม้อเก่าเลยได้บัดนี้ก็ยายาใหม่เลย
บ
ฝนตก
ซื้อให้ว่านนี่
าด
มาแบบจะโจม
เห็นนั่น
ยาก็
แล่นเลย
จมลูกแล่น
ไฟโรดเนาะดังผักดังเตาแบบนี้ไอ้ดังพื้น
ฝนตกมาให้นี่ให้นี่
โจจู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 
พื้นน่ะใช่เธอเดียว
ให้ละฮะ
จูจูจู
แป๊บเดียว
อยากกินนมบ่
อยากกินนม
อืมโตอีหยังนมบ่คือเข้าในในกล่องนะ นมเนาะ
เอาเลยเนาะ
นม
เอ่
ยังบ่ได้อันนั่นยังดอกเพราะว่า
อ สองสองสองปุกเนาะ
ไม่เกินรับปัญหากับมาแต่หาหน่อไม้
โดย
ปุกหนึ่งใส่ข้าวปุกหนึ่งใส่นม
แต่ว่านั่นแหละ
ขวดอันนี้คือขาดเลย
ให้เพิ่นกินข้าวกินน้ำมันยังเป็น
เอาอันนี้หนึ่งเข่านะมันขาด
มันขาดเลยเด้
เด้ตัวใน
ข้าวซิรีแลกนะบ่ต้องเอามาป้อนลูกหลายเด้อ
ขอโทษเด้อไอ้เก่งนะ
โดย
ทิ่มเด้อตัวนั้นเด้อ
โดย
ไฟจนใหม่
แมงวันตอมหั้นนะพี่น้องเอ้ย มันสกปรกแล้ว
พอแล้ว
มวยมันแบบนี้ได้บ่จ้อย
โอ้ในถ้วยน่ะบ่
ไฟใหม่
กอยข้าวไว้บัดบ่ปกบ่หยัง
อืม
ใส่ทิปเดี๋ยวบ่เข้าบัดนี้
ไว้หั้นนะ
โอ้ยลงมาโบก
อย่าอย่า อย่าห่อแล้วบัดนี้เนาะ
อันนั้นนี่คือ ลูกเจ้ากินยาแล้วบ่ หรือว่าทันได้ป้อนน่ะ
ป้อนเลย กินเลยมื้อเช้านี่
อืม เจ้ากอยข้าวซีรีแลกกอยประมาณ
การเพิ่น
ลูกกินหมดเด้อประมาณกอยส่ำ
โดย อันนี้คอย
น้อยหนึ่งหั้นนะจักบ่วงสองบ่วงแบบนี้
เอ้า คอยเห็นหันอีกอันนี้กินหลาย
อื
กินหลายเลยคอยเอาหลายๆ
ม
คือมาเฮ็ดหัวหย่อนแท้ หัวน่ะเออสั้นๆขึ้นแหน่
เดี๋ยวมันไหลลงหัวติ
เอ้ยป้อนนมลูกบ่เอาหัวลูกหย่อนลง
สำลัก เออสำลักนมได้
เราเป่าไพ่พี่น้อง
ลูกกินนมพี่น้อง
ไอ้เกิง
อืม
เฮ็ดกินว่าทางนะ
นายอยากนอนเนี่ยนี่ก็ดี
เป่าไพ่
หลังหลังไพ่รุ่นรุ่น
เพิ่นก็ได้เฮ้ย
เตรียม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 
เป้า อ่า
อ้าวเออ
เออ สุดยอดบาดนี้
เรียบร้อย
หน้าจนมึนเลยนะ
โอ้ดูดิ ทำคือเฮานี่เป็นวินด้วยได้นี่
โอ้ย
เฮารุ่นเป่าเอาไปสิได้ลุกบัดเวลาลุกขึ้นนะ
คอยแล้ว
เพิ่นย่างมาได้บ่แม่น
อืม
ระวังนะไปหาจำเจ้าไว้เด้อ
ยังบ่ทันคำเด้อ
ผ่านยังทันได้ค่ำได้บ่บ่เด้ย
คำคำ คำยังบ่หมดคำอยู่ตัวนั้น
โอ้
ไม่แต่ค่ำเนาะ
ไปจะได้เดือนให้เราก่อนกำหนดได้นี่เนาะ
เอาละแก
หลายคนจะโอ้ย
บ่จ้อย
อุ้ม
ลงก่อนก่อน
ลงมาเลยว่าค่อยอยาก
ได้บ่ฮะ
อุ้มได้บ่น่ะ
สัมภาษณ์เจ้านี่
เออ
ไปลูกไปสิ
ไปบ่จ้อย
เหนียว
โอ้
ขึ้นมาบ่
เดี๋ยว
อุ้มน้อง
ไป
ไปเบิ่ง
ได้ที่นี่
เฮ็ดดีๆนะ
โอ้ย
ดีๆพอตินะว่ะ
บ่ได้บ่ได้
เดี๋ยวก่อน
บ่ได้บ่เอาลูกก่อนเอาลูกก่อนเจ้า
ที่พอติไปว่ะ
เออ
ไปให้น้อง
จะว่าเราค่ำนะ
เป็นหยังเป็นหยัง
หลุดมือเลย
เป็นหยังเมื่อยบ่
ละเมื่อย
เมื่อย
คือเปลี่ยนลูกซะคือให้ลูกอุ้มซะ
เออ
เปลี่ยน
อันนั้นน่ะให้ให้ให้ลูกไปเอาแนวมา ให้ลูกนอนอยู่ค่ะ
ปิดไว้ปิดไว้ยังไว้
เอาผ้าเนาะ
โอ้ย
ไปเอามาไปนางไปเอาผ้ามาให้แม่ไว้
คือบ่เคยไปแท้
ตัวน่ะได้ยังนอนบ่ได้บ่
เปียกเปียกเปียก
เปียก
ฝนสาดใส่กินนี่ เอาผ้าเอาหยังมาปูได้หั่นแล้วก็ว่าเอาลูกนอนลง
ไอ้เรือเรื่องเก่า
ว่างนั่นก็ขึ้นบ่ได้เมียน่ะเนาะ
นี่ให้ลูกนี่ขึ้นไปเอา
ขึ้นมาได้แล้ว บ้านเพิ่น
พื้นที่แม่โยในเปียกอย่างเดียว
น้ำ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 
ยายย่อมน้ำตับตับ
หยัง
คั่วกินซีนน่ะสดน้ำมันยังแซ่บ
อืม
ดู
เจ้าบ่เคยสดจักเทื่อนะ
ให้เพิ่นครัวกิน
อืม
มันเปียกกับแจ๊กมันเปียกอย่าให้นอนไหน
เปียกแล้วไอ้เกิ่ง เอาผ้านะไอ้เกิ่ง
เป็นหวัดไหน
โอ้ผ้าห่มเจ้า
พับน้อยๆนะ
เออ ผ้าพับมาให้ลูกนอนก่อน
พับบางๆอ่ะ
ที่ว่าขึ้นมาหลายคนยัง
เอ อ
ที่ยังทางลงได้เนี่ย หลายคน เลย
บ่อนนี้เกิ่งนอน นอนนอก นอนนอกห้องเลยเกิ่ง
ชื่อว่าโยนเนี่ยเยอะเลย
ครับ มา
เออนี่
ทำไม
เพิ่นเมื่อยอุ้ม
เอาลูกนอนเลย
ปล่อยกับเจ้าขึ้นไปเพิ่มอีก
ลูกเพิ่น
เราเมื่อยเฮ้ย
อื ม
เรียบร้อยแล้ว
แห้งแท้เด้
จำเราบ่ข้ามนี่ยังเรียบร้อยอยู่นี่ใช้แต่ว่าเราข้ามว่า
มักหัวใจพอเกิ่ง
หมักหัวใจแล้วเนาะ
แก้มนำบวมโลกกับพื้นมันบวม
<laughs>
ยัง
ชงนมชงนมตีชงนมตัวไอ้ตัวไหนตัวชงอัดตัว
ยัง
เออเดี๋ยวไป ผมตกแน่
เอ้ยหิวนมแล้วพุ่น
บ่แม่นมันนั่นแบบโป่งออกจากกัน มือจากมือจากหยังไรให้โลดน่ะ
แม่ อาคิงแม่เนาะ
อันนี้ทำไมนะอืม
โดย
เบิ่งข่อยลงนะข่อยก็ย่านเฮือนลงคือกัน
ยานเฮือนลง
โอ้ยว่าตอนลงพบยานเนาะ
นะเข้าไปเลยเจ้านะ
พ่อกำลังสิ
เข้าทางใน
ชงนมให้
ส่งนม
ส่งนมให้ลูกเออตกพี่น้องเลย
อย่าว่าได้
ลาวกับเมียเพิ่น
อีเต็มบ่
เดี๋ยวมัน
อื ม
โอ้ย โดยดิจ้า
เปียกเนาะ
น้ำ
อืม
จนบ่มีบ่อนอยู่
อ่าบนอยู่เนี้ยฝนตกละ
โอ้สุดนะจะแบบนี้
ຊີ້ນ ຊີ້ນຄວາຍซะบ่
แม่น
ถั่วดำ
สิ้นเพื่อดำเข้ายาววะ
แล้ว
แม่ตากแดดอย่างเดียว
อ่าคันเฮ็ดกินบ่เบิดก็แล้วเฮ็ดซี้นแห้งไว้
เฮ้อ
อันน่ะหักหาเบิ่งนี่คือสิเบิดอยู่ดอกแต่มีแต่ผู้กินข้าวแซ่บ
แม่น
<laughs>
ผัวทั้งเมีย
เออ
ปลาก็เบิดนะเมื่อวานไก่เบิดไก่ตัวหนึ่ง
ปลาก็หมดไก่ก็หมดแซ่บ
เรากินแซ่บได้
อืม
อยากกินข้าวแซ่บ
โอปลาซื้อมาเมื่อวานเพื่อเลย
โอ้
มาแล้ว
เบิดแล้ว
แต่เอาไก่อีกเมื่อคืนนี้
อะไรกัน
เรากิน
ไปเอาไก่ในไสมากินได้ตุ
มื้อ
ไก่ไปขอนำ
มื้อเช้านี้
ลุง
ตอนแลงไปเอาอีก
ไปขอน้ำลุง
อืม
ไปขอนำลุง
ตอนแลงไปเอาอีกไก่
ตอนแรกก็ไปเอาอีก
โดย
โอ
เจอตี
ไก่
้
แล้ว
กับขาดประตูเลยบ่
ขาวประตูเลยคนเห็น
สามตัว
ตัวเดียว
ครับแล้วต่อ
อ๋อ
เป็นนำเลยมันว้าวโต
ตัวไก่น้อยบ่จัก
ไก่ชำกระปั้นเลยนะ
ของแม่แม่
เกาประตันกัน
ไป
ไก่น้อยบ่
บ่ได้น้อยแล้วไก่ใหญ่ตืบแล้ว
สำไดสำกานี่บ่
ซ้ำกาตัวละแปดสิบ
อื
โอ้โห
ขายได้
ม
เงินเจ้าให้หั้นเด้
ซื้อไก่กิน
<laughs> ซื้อไก่กิน
โอ
อ๋อ
้
เดี๋ยว
เงินแถวให้ซื้อไก่กิน
ไอ้บิ๊กชื่อก่อนไปชื่อบิ๊กชื่อ
เออ
บ่แม่นว่าไปขอเขาได้ไป
บ่มีแนวกินเนาะ
ขอตั้งคอซื้อ
ชื่อเลย ขอซื้อ
ขอซื้อ
โดย
ขอซื้อหาตัวละแปดสิบ
โดย แปดสิบได้เขาขาย
อ๋อ
ขอซื้อได้ไป
มันตัวใหญ่ไม่ได้ไก่ตัวละแปดสิบ
อันนี้ได้ขายหายเจ้าแล้ววะ อันผู้อื่นก็ขายตัวละแสน
อืม
เออเพิ่นเว้านะบ่
โดย
อ๋อ
บ้านไก่ไก่บ้านนี่เป็นราคาเนาะ
แม่น
มันบอกคือไก่พันธุ์
<laughs>
ไปกินน้ำก่อนอยากน้ำนี่เด้น้ำน้ำ
ไปไปไปกินในไสน้ำเออกินน้ำต้มบ่
อ
ต้ม
เรากินน้ำต้ม
ืม
อืมคนตกกันยานหัวเนาะ
หัว
ล่ะ
ไปขึ้นมา
ยืน
เปียกเลย
ยืนส้นอยู่พุ่นมา
สิขึ้นไปหอบหัวก็ขึ้นบ่ได้
ขึ้นบ่ได้ อืม
คันขึ้นไปนี่ ผิดเลยบ่
เอ้า นี่พี่น้องนางกินกินน้ำ
โอ
ตึง้เปิงตึงเปิง
อืม
แม่นบอกเขาเป็นตึงเปิงกันเนาะ
เจ้าเอาถ้วยตักเอาบ่
ต้องได้จำก่อน
เอาถ้วยนี่
อืมเอาถ้วยตักกินน้ำ
เฮ็ดหยัง
ตอกเรื่องตอกสามไปจำก่อน
เอ อ
อืมเราต้องไปจำให้คนกินก่อน
จำก็บ่ได้
บอกคนก่อนขอบคนก่อน
บอก ขอบคุณก่อน
มาแต่หาละไม้
กินเทื่อจักถ้วยอะนะ สองถ้วยสามถ้วย
สาม สามถ้วย
อืม กินน้ำต้มอันนี้ต้มดีพิษกรรมบ่หรือว่ายังอยู่กรรมอยู่บ่นี่
ผิดกรรม
พิษกรรมแล้วต้มกินนี้
ต้มกินนี้
อื
ยานี้
ม อืมอืม
นางบุญมี
อืม นี่แหละพี่น้องเบิ่ง
เดี๋ยวเบิ่งคักแท้
ขออนุญาตไข่เบิ่งเด้อ
เห็นแล้วบ่
โดย
นี่พี่น้อง หวานบ่นี่
แซ่บ
ฮะ
หวาน
แซ่บ
โดย
โอ
ไปไกลอยู่บ่หา
้หวานแซ่บ
<laughs> แซ่บ
อืม
แซ่บในยานี่
แซ่บบ่
โดย
แล้วมันมีแต่
รสชาติเป็นจั่งใดหวาน
หวาน
หอม
ไผ่
หอม
โอ้
ไม้ไผ่
หอมหวานแซ่บเราอะ
โดย
เออ
กินน้ำมื้อหนึงจักโอนะมื้อหนึงจักถ้วย
ลาวไหน เอา
สามถ้วย
สามถ้วย
คือกินน้อยแฮะมื้อละสามถ้วย
นี่ดิ
กินเทื่อหนึ่งสามถ้วยว่าจ้อย
ลาย
เอาเทื่อหนึงนะ
ดิก็จอแอร์รัวจอส่ง
แม่น อืม
มื้อเทื่อนี้หมดแล้วน้ำ
ต้มจักเทื่อน้ำมื้อหนึ่ง
ต้มใหม่
ไม่บุงกินบ่ได้
มื้อหนึ่ง
น้ำ
ได้ต้มจักเทื่อนี่
สาม
ต้มสามเทื่อ
สามเทื่อ
ต่อมื้อ
โดย
โอ
มีปลาช่วยกัน้ค่ะ
ฮะ
ปลาช่วยกัน
ต้มสามเทื่อต่อมื้อ
กินหน่อไม้บงบัดเป็นร้อย
เราเป็นรัวไงปลาช่วยกัน
กบเขียดนี่
เจ้ากินได้บ่นั่นก็ได้
เมียว่าอยากกินแต่กบว่าซั่นเขียดเนี่ยพิษอีกเขาว่าแม่นซะบ่
เคยกินบ่ได้
ผัวของผัวกินเนาะ
อ่า
ดิปลาช่วย
โดย
โอ
กันดิ้
หมักคุง
อันนี้คือของผัว
มีหยังก็เอาไปเลย
ของผัว
ผัว
ก็แม่นนั่นแหละคือสิพิษนั่นน่ะ
กิน กินบ่
อืม
เคยกินแล้วซะบ่
ได้ ให้มาเตงนี้กินได้
แต่นี่กินได้
แน่แล้วแล้วแล้วย่านพิษก่อน
ได้ <laughs>
จุมิรัวนะ
อืม
แต่งกินได้อ๋อหยังเลยนาง
กินได้บ่เตง
ของธรรมชาติก็ยาก
รัว
ฮะเราว่าหยังนะ
บัดกบบัดกินได้เขาว่า
มันไปเหี่ยวมันเว้า
อืมไปได้ไหม
<laughs> มันไป
ของธรรมชาติกินได้
อืม
ลูกเราอยากไปเหี่ยว
<laughs> ลูกมันอยากไปไปไม่ไปช่วย
พิษตำแดง
ชวนแม่ไปบ่
ไปไปเอา
ไปว่า
กินอุ้มไป
บ่ไป
ดังไฟฮะดังไฟฮะ
มาไม่
ไปลูก
ไป
ช่วย
ดังให้แล้วนี่
ไว้
ไปกันช่ว
เอ๊ะไผลุกเลยเด้นี่
ย
สิเฮ็ดกินนะบาดนี้ได้สิคั่วที่
ขวดสิ้น
เฮ็ดได้ได้สิเฮ็ดได้ได้ให้เมียกินแล้วล่ะบ่หรือ
แม่เอ้ยไปกันช่วยแม่
อื
เอามา
ไป
ไป
ม
ไม่ให้นะ
ไว้
เอาไม่ให้มัน
คั่วเอาหรือดาดเอา
ไป กันช่วยนี่
เก่ง
แกง
อืม
แกง
เอาพาลูกไป จะไปลงเฮือนได้อยู่บ่มาเอาไง
แกงอีดอก
ได้
ฮะ
นี่ก็บ่ได้ใส่หยัง
ได้
ยันเราเป็นวินเป็นเวียนลม
เลย
เจ็บเจ็บตรงก็เจ็บหัว
ใส่แต่เกลือกับพริก อืม
เจ็บหัวมันมียา
แซ่บอยู่เนาะ
เจ็บหัว
เจ็บหัว
เอ
เจ้าก็กินน้ำบ่
อ เจ็บหัว
คลำนำเมียจะคลำน้ำไผ่
เจ็บ เจ็บหัว
คลำน้ำเมีย
คารันน้ำเมียบ่ได้นี่นะ
อืม
โด
กินกับคลำน้ำเมีย
อืม
แพงเมียเลยเนาะคารันน้ำเมีย
นี่พี่น้องเอ้ย
เฮ็ดกินแม่นางเจ้าน่ะ
ไอ้เกิ้งเตาขลำน้ำเมีย
เมียกินบ่ได้ก็
ที่ให้ผัวเป็นผู้เฮ็ดบ่
บ่กิน
ผัวก็บ่กิน
ไป
โดย
คือกัน
นะแม่ไปอุ้มลูกเจ้าลูก
สุดยอดเลย
ปลากั้งกับพิษ
ฉันอยากเข้า
อืม เมียขลำแต่ขลำนำ
มาผู้น้อยนี่นะมาน้ำค่อยคอยเดียวมือนี่ มานี่
กินไม่ได้ทำมัน
เอ้ยเอ้ย
โอ้
ติดมือแล้วคนหน่อย
ปงบ่ได้เนาะ
อยากนอนอยาก
ใช้
ติดมือ
นอนหายอยากนอน
เอาอันนั้นโลด
เอาอูแล้ว
ใส่อูโลดใส่อูโลดเพราะว่า
ใส่อูให้แล้วแล้ว
เจ้าสิได้ไปเฮ็ดกินให้เมียเจ้าเด้
แม่น อืม
ใจอู้แล้วก็เจ้าเป็นคนป่วย
<laughs> เออเจ้า
คุณใด
เออหากใส่เปิดแหงบน
โอ้นางร้ายกับมึนเลยมัน
เฮ้เฮ้อย่างดี
เออเออ
อันดี
เออเอออะไรมันก็รับแหละ
เอ
กล่อมน้ำตี
อ ต้องถาม
ก็ยิ้มแขวแห้งอยู่พ่อก็ดี
ถามเบาเล่าได้นี่เราเคยกล่อมลูกอยู่เนาะ
ว่ากล่อมทั้งลูกทั้งแม่หมดแล้ว
<laughs>
บ่ว่าดอกสิมากอมกันในนี้
เออ
เออเอออารับอีนาง
เจ้าก็ได้
พ่อเจ้าสิเฮ็ดกินให้แม่เจ้ากิน
รับเลยได้ค่ะ
อืม
เออ
ผู้เรื่อง
อ๋อยังเลย
เออหลับเรียบร้อยเนาะ
อืม
คันยุดกล้วยมากระตื่นเลยมือตามเมาขึ้นมาเลยเนี่ย
ไป
เดียว เราดังแล้วอันที่บ่รู้
คิดอันนั้น
บ่รู้ว่า
อืม
อืม
เจ้าบ่ฮู้เราละเพิ่งมัน เจ้าฮู้
เวลาลำบากเวลา
นอนเลยลูก
บอกมาพี่นางวันเพ็ญนั่นสิอันเอาเมื่อนี่
บ่มีคนอยู่
มามากล้วยน้องด้วยนาง มากล้วยน้อง
รถเจ้าบอดีนะ โย
มากล้วยน้องดูฮะกล้วยเป็นอยู่บ่
ไปดูไป
ให้พ่อเจ้าไปครัวซี
ใส่
เปียก
แล้วครัวใช้สายศีลคือบ่ได้มีเขียง
สงสัยอัน เขาทะลุเป้าแล้วเนาะไปก่อน แต่มายังบ่ลง
บ่ทันลงเลยบ่เพิ่น
เออ
บ่
เออ
บ่ลงเลย
มามา
เพิ่นลงไปสัมภาษณ์บ่จ้อยกัน
เออ
เออมา มามา
เอาให้ผัวให้กินเนาะ
เบิ่งสิเบิ่งเราเห็ดกินนะ
เอาพากันเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน
โอ
อันใด้สี่หมื่นเนาะนี่ฝนตกหมื่น
นี่พี่น้องเอ้ย
ผู้หมดก็ขึ้นบ่หมดในเคียงให้
เพิ่นกำลังสิเฮ็ดกิน
อย่าหมดมาเฮ็ดกินให้เมียกิน
ล้างก่อนแล้วไอ้เครื่องในน้ำนี่นะ น้ำน้ำในคูนี่นะนี่ล้างก่อนเขียง
อ๋อหมดเออ
โอ้หมดหลายเนาะ
มัน
ฝนตกหมดขึ้น
เสื้อผ้ายังจะเอามาใส่อีกบ่นี่
โอ้ ใส่
บอยครึ่ง
บ่ว่าแล้วส่งตัวนี้จะมาใส่อยู่
เออเอาไปอันนั้นเลยเด้อ ไปอันผู้แล้วไปตากไว้อยู่หลุมพุ่น เฮ็ดหัวเฮ็ดห้าวนี่บ่เสือก
เสือกผูกนี่นะนี่หวังเสานี่
ผูกอยู่ตารางนี่นะมันจัง
เออ
มีผูกน้ำต้นทรงต้นเสานี่
โดยโดยโดย โดย
ผูกให้ต้นเสาในต้นเสาอันเจ้านี่
โอ้อาหารเกิดเนาะมื้อนี้คุณนะปาดโธ่
บ่เด้อบ่สิเฮ็ดกิน
น้ำเฮ็ดกินได้บัด
อืมน้ำฝนเนาะ
น้ำฝนเนาะ
อืม
ลูกสาวยืนให้กำลังใจ
อีนางวันเพ็ญ อยากกินอย่าบ่สินะเจ้าก็
เฮ้ยเฮ้ยอย่าไปเล่นนั่นลูก
นี่พี่น้องเอ้ย โอ้คอยที่ว่าสะดอกสไลด์บ่มีน้อยเกิงเนาะ
แกงใส่บักแตงนั่นติ
มือคัดเลย
เราสิเฮ็ดแนวใดกิน
อืมสลงสไลด์ เราบ่มีพี่น้องเอ้ย
บ่มีนั่นละ
แม่น
บ่ได้ซื้อ
โอ้ฝน แบบธรรมชาติแบบง่ายๆแบบธรรมชาติวิถีชีวิตเนาะ
เอาแบบง่ายๆแล้วเนาะ แบบ
ถ้าเบิ่งเพิ่นสิเฮ็ดใส่แนวใดให้เมียเพิ่นกินเนาะ
โอ้ สิเฮ็ดจะได้กินอันนี้
อยู่แบบง่าย
ที่ก็สิคอมเมนต์เข้ามาแหล้วโอ้ยเฮ็ดแนวนี้บ่
พู้น ใส่น้ำ ไอ้เกิ้งสิสิแกงบ่สิเฮ็ดหยังอันนี้
น้ำก็น้ำ
แกง
แกง
เหือมีแฮงยังบ่นั่น
แกงซี้น เอา
สิเฮ็ด
เฮ็ดกินให้เมีย จัดไปไอ้เกิ้ง
ทางหมอขึ้น
เรียบร้อย
แกงสิแกงควายมื้อนี้
<laughs>
สิแกงควายให้เมียกิน
เออ
ควายกับควายดำว่าซั่น
ไว้ดำเข่ายาว
กล้วยดำขาวยาวบ่ เขาสั่นก็กินบ่ได้บ่
บ่เข้าตัว
เอ อกินแต่ขาวยาวอย่างเดียวเนาะ
ยังคิด
ยันพิษ
อืม
แกงควายดำ ปาดโธ่
สิเฮ็ดเบิดบัดเดียวบ่น่ะไอ้เกิ้ง
บ่
โอ
มัน้บ่เบิดดอกเนาะ
<laughs>
อาหารเกิด
อืม พี่น้องเอ้ย
บ่แม่นหาก็ได้กินบ่สิ
เหมียงมักแตงคนเขาบ่นอนบาดนี้
<laughs>
บ่อยนาง
อย่าดื้อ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 ลูกอย่าดื้อ
ได้กินดุอยู่บ่สินี่
บ่หากินนี่แหละ
หาก็ได้กินบ่
โดย
เฮิงๆยังได้พ่อเนาะ
โดย
จักเดือนแล้วบ่ได้กินเนี่ย
โอ้ยเป็นปี
โอ้เป็นปี
เป็นปี มันก็สิหวานลงสิจ่วยอยู่จ้ะ
<laughs> โอ้แม่นแม่นน่ะสิแม่นความลาวแล้วเพื่อสิได้กินเนาะซี้นโลหนึ่งก็แพงแท้เดะ อืมพู้นพี่น้องเอ้ย
เบิ่งอันหลังสิ โหดเด้อหัวเจ้าเด้อ
เอา
โอ้ย
รับแล้วบ่
กระซ้ำก็ให้โซ่เลยเนาะ
<laughs>
แบบมันนอกเลยนะ
อืม
บ่ต้องอันนั้นโฟกัสหลายเด้อพี่น้อง นี่คือว่ากระซ้ำ
<laughs> อืมโตะ แบบอันนี้โลด
Nak you.
เกิด แค่ฉากเม็ด
Jalan pulang.
เม็ดไม้ของมันบอกเขาอ่ะ
ซอยแล้ว โอ้
เบิ่งเพิ่นแกงเพิ่นสิแกงได้เนาะ
ซอยแล้ว
คือคือบ้านเฮาแกง
อืม <laughs> แกงเนาะ
เข้าอยู่บ่ผ้านะ
โดย เข้าอยู่
ขมเบิดแฮง ขมเบิดแฮงเข้าอยู่แล้วว่ะมีหินอยู่บ่หินขีดฮะ
บ่มีก็ขีดใส่ปากโคกนี่ก็ได้
หินผล เออใส่โคกนี่ก็ได้นี่
โอ้ย บ่ได้เลยพาเฮา
หึ
พา เฮ็ดเวียก
พาเฮ็ดเวียกนี่ขีดบ่ได้บ่
ยานเบิดคม
อย่าเบิดคม
โอ้ เป็นแนวนั้นเนาะไอ้เกิง
โอ้ซนแล้วขี่ตรงเลี้ยวโลด
แม่นเฮาอยู่บ้านเฮาเฮาขีดเบิดได้บ่เข้าแล้วแม่นกรีดรถมันหยังก็ได้
บ่ฮู้เรือนเนาะ
เออ
เสาไม้บ่แม่นเสาอี
กินอยู่บ่ลาบดิบเจ้าก็ดีกินอยู่บ่
กินอยู่แต่เดี๋ยวนี้คลำแล้ว
เดี๋ยวนี้คลำแล้ว
โดย
คลำน้ำเมีย
คลำน้ำเมีย
โอ้เมียพากินแล้วกิน
กิน
อันใดเมียบ่กินแล้วบ่กิน
บ่กิน
โอ้ซ้ำคนอันนั้นน้ำกันน่ะนี่
พอลูกอ่อนเด้
พอทุกคน
กำลังเป็นเมียของลูกอ่อน
โอ้คลำน้ำกันเบิดบาดนี้เมื่อยได้พอนะบ่มีแฮงได้เกิ่งเลยคลำน้ำเมียหลายตัวใดกินได้เจ้าก็กินรสเจ้าบ่ผิดดอกเจ้า
หมูหมูเด้สะซื้อมาคลำน้ำเมียอีกบ่หมูน่ะ
หมูน่ะ
กินอยู่บ่หมูน่ะ
กินหลักๆอยู่
หลักๆกินเออเจ้ากินรสเจ้าบ่นั่นดอก
อย่าไปคลำหลายเจ้า
แม่นบ่มีแฮงเด้
เป็นเสาหลักครอบครัวได้เฮ็ดได้ซะเนาะมันต้องมีเหือมีแฮงเนี่ยได้มันอันก็
แม่น
บอกกะลำที่มันได้หมดกินตัวแซ่บๆเมียเป็นเบิ่งปาก
โอ้ยเนาะ
เฮ็ดสงสารแน่
อ่า
น่ะ เห็นใจเมียเราก็ได้
หลักกินซะ
โดย
กิน
หลักกินหรือว่าหันหลังกินเวลากินก็บ่ไปกินหันหน้าให้เมียเบิ่ง
เมียหัวทางน่ะ
เออทางละหัว
เออหุ่นบ่อยากกินอ้างเมียเว้าง่ายๆ
พาปิดหมอปิดมันจังหอนไว
แม่นโอ้โหพี่น้องเอ้ยกำลังเฮ็ดกินให้เมียเอ้าพี่น้องเอ้ยให้เราเฮ็ดกินให้เมียก่อนให้เกิ่ง
สิซอยเบิด
สิเบิ่งซำนี้พี่น้องเอ้ยเนาะโอ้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 ยเสียวคันใดเด้เนาะพี่น้องนิดหน่อยได้คันใดก็ได้ครับติดต่อนี่พี่น้องเอ้ยพี่เลิกกันดิเอ้าโอเคพี่น้องจะได้ก็ฝากติดตามแล้วกดไลค์กดแชร์ได้เด้อพี่น้องเอ้ยจะได้กันเนาะอันนี้แหละเพิ่นกำลังเฮ็ดเฮือนเฮ็ดชานเพิ่นกำลังสร้างเสาสร้างหยังมาพี่น้องเอ้ยโอ้เนาะพี่น้องเอ้ยเอ้า
เมียใส่แขนบ่ได้
ล่างบ่นั่นน่ะ
เราแขนใหญ่บัวปะ
แม่น
ไผ
นี่เพิ่นมีโมงของแท้ได้บ่เนาะ
โอ้
รุ่นใดนี่
เวลาเวลามันบ่ค่อยตรงปานใดมัน
คาซิโอบ่
อืม
โอ
พันบาทได้นี่พันเหรียญ
้ พันเดียน
แม่นบ่
พันบาท
โอ
บ่จ้อยมีงบแล้วเด้สองล้าน
้ บ่จ้อยมีงบเท่าไหร่ตอนนี้
สองล้านตะกี้ก็สองล้านให้เราแสนหนึ่งก็เหลือล้านเก้าสอง
ไอ้ลาวเด้ ขาดน้ำมันรถบ่
บ่แล้วให้อ้ายเกิ่งเพิ่น
เอ อ
เออ
เด้แสนหนึ่ง
อ่า
ถือว่าตอนนี้รวมแล้วนะมีเงินประมาณสามสี่ล้านนะนะ
อืมประมาณสาม
ทั้งหมดอ่ะ
เออ
สี่ล้านแม่น
เฮ็ดเรือนให้เพิ่นเนาะ
ว่าจ้อยนี่เป็นหัวหน้าทีมเด้นี่
โอ้คารวะ
แม่น มีแต่ว่าถ้าทีมงานอยากตื่มอยากเพิ่มมีทางใดก็
แม่น ตื่มได้เนาะ
มาเติมกันเนาะ
แม่นคนละเล็กคนละน้อย
อืม
อีโตนกระบาปแล้วเนาะ
อืม
อีตนกระบาบเราขนาดฝนตกกินนี่ยังหัวจากจาก
ยืนอุ้มลูก
บ่มีฮอดบ่อนอยู่
หัวใช่บ่
อุ้มลูกหอบลูกกำลังนอนหลับกำลังฝันอยู่นี่นะหอบลูกหนีหนีฝน
นี่
ว่าดอกเคย
หลบฝนเด้
ฝนตก ตกแฮงบ่กี้นี่
ให้กันแล้ว
แฮ งฝนหัว
แต่เจ้าอยู่ไสจ้ะ
คัด
ข้อยก็ซนอยู่ยืนสั่นอยู่ให้กูลุกหญ้า
อยู่เด้อ
อ๋อ
คันแม่นว่ามีลมน่ะแฮงอยู่บ่ได้
บ่ได้บ่ได้
อยู่บ่ได้เลยแหละคันลมพัด
เราค้ำไว้มื้อเช้านี่นะข้อยรถหายใจโล่งหน่อยนึงขึ้นไปนะก็ก็สิกล้าขึ้นนะ
สนุกกล้าบ่
ฉันบ่กล้าแล้วนะค้ำตะปูตอกโอ้สุดยอดอยู่ไอ้เกิงฝนตกลมนั่นก็พังแล้วยวมรถก็ไล่บาดนี้
แม่น
อื
เถื่อเก่งอยู่เนาะ
อโตโหดอหลีเนาะเอาโอเคพี่น้องเอ้ยเนาะสำหรับคลิปนี้ก็จะได้ขอตัวลาไปก่อนจะได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่น้องเอ้ยเนาะเอาโอเคพี่น้องเนาะสบายดีและสวัสดีเด้อพี่น้อง